สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel จอห์นซิกครับผมก็ผมอัดจอห์นซิกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาสบายๆนะครับ ชิวๆผมก็จะพาเพื่อนๆมารีวิวแกะกล่องนะครับ เจ้า Sig Sauer P365 นะครับ ที่เป็นปืนสวัสดิการขวัญใจบ้านเราในตอนนี้นะครับ ก็จะมาแกะกล่องดูกันว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ตัวปืนเนี่ยมีระบบการปฏิบัติงานหรือ detail ต่างๆ ที่สำคัญเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับวันนี้อาจจะบันเทิงนิดนึงเพราะว่าด้านหน้าสนามเขาก็มีการปรับปรุงนะครับ มีการขุดเจาะซึ่งมันก็ตึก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 นะครับก็ทำให้ผมรู้สึกมึนนิดหน่อยนะฮะเอาโอเคเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะครับ เปิดแกะกล่องมานะครับ แกะกล่องมาก็จะมีสติกเกอร์นะครับ แล้วก็คู่มืออันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นสติกเกอร์แล้วก็คู่มือขออนุญาตวางไว้ก่อนเอาหลบลงไปก่อนนะครับ อ่ะ ตัวปืนนะครับก่อนที่ทำอะไรผมขออนุญาตเคลียร์ปืนนะวันนี้แนวสนามอยู่ด้านนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัยก็จะเคลียร์ปืนก่อนเลยนะครับอึ๊บ เสียบ safety flag ไว้เรียบร้อยนะครับซองกระสุนไม่มี สไลด์ นะครับ safety flag ออก ตัวปืน ปลอดภัยนะครับ สำหรับเจ้า Sig Sauer P365 ตัวนี้จะเป็นปืนขนาด micro compact นะครับลำกล้อง 3.1 นิ้วนะครับ ตัวปืนทำด้วย frame เนี่ยเป็นโพลิเมอร์นะครับสไลด์สเตนเลสใช้กระสุนขนาด 9x19 Parabellum หรือว่า 9 มม ที่บ้านเราเรียกกันนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปืนเล็กพกซ่อนนะครับ จริงๆมันมีแม็กที่บรรจุ 10 นัดนะครับ แต่ว่าในทางโครงการที่เขาจัดมาให้เนี่ยก็จะเป็นแม็กขนาด 12 นัดนะครับ ก็จะสามารถทำการจุในซองกระสุนได้ 12 นัด แล้วก็ 1 นัดในรังเพลิงก็เป็น 13 นัดนั่นเองนะครับสำหรับน้ำหนักไกของเจ้า Sig Sauer P365 ตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 6 ปอนด์นะครับ ศูนย์ที่ให้มานะครับ ก็จะเป็นศูนย์ Night Sight นะครับ ข้างหน้าเป็นสีเขียวนะครับ ชาร์จแสงได้ในเวลากลางวันทำให้สามารถโฟกัสที่ศูนย์หน้าได้ดีขึ้นนะครับ รวมถึงมี Manual Safe มาให้นะครับ Manual Safe จะทำงานได้นะครับ ก็ต่อเมื่อ นะครับ เราทำการเซตไกนะครับ เซตไกถึงจะสามารถเข้า safe ได้นะครับ แต่ถ้าเราเคลียร์ไกนะครับ จะไม่ทำการสามารถ safe ได้นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปืน ที่ทำงานด้วยระบบเข็มพุ่งนะครับ ไม่มีนกสับนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของเข็มพุ่งนะครับ ก็จะมีระบบ safe manual safe แล้วก็ตัวสมอกั้นเข็มแทงชนวนเข้ามาด้านในนะครับ ในส่วนของการรีวิวนะครับ วันนี้เราก็จะพูดถึงตัวปืนก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปืนอย่างที่ว่าเป็น micro compact นะครับ ก็คือใช้ในลักษณะการพกซ่อนนะครับ พกซ่อน แต่ด้วยนะครับความห่วงใยนะของผู้ที่จัดทำโครงการขึ้นมานะครับ ก็ได้ให้ความจุนะครับขนาด 12 นัดนะครับ ในซองกระสุนสามารถที่ทำให้เรา grip ได้แบบมั่นคงมากขึ้นนะครับ รู้สึกว่าเต็มไม้เต็มมือดีนะ ด้วยความจุที่ให้มาอย่างเหลือๆเลยก็คือ 12 นัดในซองกระสุนและอีก 1 นัดในรังเพลิงนะครับทำให้เรามั่นใจได้เลยว่าเจ้าเนี่ยตอบโจทย์ได้แน่นอนในเรื่องของความจุในปืนขนาด เดียวกันนะครับ ถ้าคู่แข่งจริงๆนะครับคู่แข่งโดยตรงเลยก็คือเจ้า Glock 43 นะครับแต่ผมคิดว่า ด้วยขนาด ที่เป็น micro compact เนี่ยความจุ 12 นัดเนี่ยผมคิดว่ามัน เหลือและเพียงพอนะครับน้ำหนักไกล 6 ปอนด์กำลังดีนะครับตัวนี้นะครับทำการปรับปรุงมาแล้วนะครับรู้สึกว่ามันเดินได้ smooth ขึ้นนะครับแล้วก็ยิงได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวด้วยลำกล้องขนาด 3.1 นิ้วอ่ะพูดถึงน้ำหนักตัวปืนนะครับปืนเปล่าจะอยู่ที่ 500 กรัมนะครับไม่หนักเลยนะครับสามารถทำการพกซ่อนได้อย่างแนบเนียนนะครับด้วยตัวด้ามที่ ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับไม่ได้ใหญ่จนเกินไปบ้านเราเนี่ยนะครับพอเขาให้แม็ก12 นัดมานะครับก็อยากจะได้แม็ก10 นัดกันนะครับเพราะว่ามันอาจจะเขาอาจจะรู้สึกว่ามัน ได้แนบเนียนกว่าแต่ผมรู้สึกว่าเจ้า12 นัดเนี่ยก็กำลังดีแล้วนะครับไม่จำเป็นจะต้องลดความจุเขาลงไปเหลือแค่10 นัดอันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนบุคคลของผมนะครับตัวปืนนะครับก็จะมีลายกันลื่นนะครับทางด้านหน้าและด้านหลังนะครับศูนย์เนี่ยอย่างที่ว่าเป็น night sight นะครับเป็น วัสดุนะครับเป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็ก มีความคงทนทานแน่นอนนะครับมีลายกันลื่นด้านหน้านะครับให้เราสามารถทำการ press check ได้นะครับหรือว่าจะขึ้นลำด้านหน้าหรือด้านหลังก็ได้นะครับ ข้อดีนะครับ เล็ก พกซ่อนง่ายนะความจุเยอะนะครับไกลดีความแม่นยำสูงนะครับพูดถึงข้อดีกันแล้วมันก็ต้องพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับหลายๆคนอาจจะคิดว่า ด้วยราคาเขานะครับที่ไม่ถึง 30,000 บาท เราอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ากังวลอะไรกับเรื่อง รอยนั่นเองนะครับเรื่องรอยด้วยตัว โพลิเมอร์เนี่ยของเขาเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นรอยค่อนข้างง่ายนะครับเพียงแค่ทำการขูดก็อาจจะเกิดริ้วรอยได้นะครับแต่ก็ไม่ใช่ประเด็นนะครับปืนเราซื้อมาใช้งานนะครับไม่ได้ซื้อมาลูบมาคลำนะครับก็อาจจะเป็นข้อเสียนะครับข้อเสียที่หลายๆคนรู้สึกปวดใจนะฮะสำหรับคลิปการทดสอบในการยิงรีวิววันนี้ใน EP นี้อาจจะไม่มีนะครับเพราะหลังจากนี้ผมจะไปทำ torture test ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าความน่าเชื่อถือความสมบุกสมบันของปืนกระบอกนี้ มันเชื่อมือได้แค่ไหนนะครับสำหรับปืนที่จะเข้ามาเป็นสวัสดิการให้แก่ข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ผู้รักษากฎหมายในบ้านเรานะครับว่ามันจะมีความคงทนต่อสภาพแวดล้อมที่แสนโหดร้ายเหมือนคลิปที่แล้วที่ผมทำ P320 ไปนะครับก็ทำไปน้ำตาไหลไปเดี๋ยว EP หน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาทำทรมานปืนให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับกับ4สถานีเช่นเคยนะฮะแล้วครับอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนั่นก็คือเขาก็จะให้ผมขออนุญาตวางปืนก่อนนะเขาเซฟอยู่ นะครับ เขาก็จะให้นะครับ ตัวกุญแจล็อกมาด้วยนะครับซึ่งมันก็มีประโยชน์สำหรับการล็อกปืนนะครับก็คล้องผ่านค้างสไลด์แล้วก็ล็อกผ่านนะครับจริงๆถ้าคนมันจะขโมยมันก็ไปตัดได้อยู่ดีนะครับแต่ก็ดีครับที่เขาให้มา <laughs> สำหรับวันนี้การรีวิวเจ้า P365 นะครับสำหรับการ unbox ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอาจจอห์นซิกกลับมาทำคลิปดีๆอย่างนี้อีกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับครับ